กาย และความผิดตามพรบความรุนแรงในครอบครัว หลังสอบปากคำและแจ้งข้อหาได้นำตัวส่งฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พบการบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่า โดยเฉพาะบนภูเขาสูงที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ และนอกจากนี้ยังพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขการขออนุญาตใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้อีกหลายร้อยไร่ด้วย ติดตามจากรายงานของคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
คณะทำงานของมณฑลทหารบกที่ 15 นำทีมข่าวสำนักข่าวไทย เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่า บริเวณช่องเขาประดู่ในเขตเทศบาลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่า มีการตัดต้นไม้และก่อสร้างอาคาร ตลอดจนใช้เครื่องจักรกลแผ้วถางป่าเพื่อทำทาง ซึ่งจากการตรวจสอบพบมีการปรับพื้นที่ก่อสร้างถนนคอนกรีตกว้าง 4 เมตร ขึ้นไปบนภูเขาสูงชัน และก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอีกหลายสิบหลังโดยมีนายวรพจน์ สิมาคม อ้างเป็นผู้ขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตพื้นที่ป่า ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. 2484 จำนวน 3 แปลง รวมเป็นเนื้อที่ 40 ไร่ 1 งาน เพื่อจัดทำโครงการพัฒนาปรับปรุง ฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรม ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเชิงอนุรักษ์ และจัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เมื่อปี 2551ค่ะนอกจากการตัดถนนขึ้นมาบนภูเขาแล้วนะคะ ยังพบมีการก่อสร้างบ้านพักอาศัยสไตล์รีสอร์ทอีกหลายหลังค่ะ ซึ่งแต่ละหลังสามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างชัดเจนนะคะ และนอกจากนี้บ้านแต่ละหลังก็มีการขอเลขที่บ้านชั่วคราวแล้ว ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ บริเวณซ้ายมือบ้านที่อยู่ซ้ายมือของดิฉันนะคะ พบว่าอยู่นอกเขตพื้นที่ที่มีการขออนุญาตใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้ค่ะ จากแผนที่จุดสีเหลืองคือพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตใช้ประโยชน์ ส่วนจุดวงกลมคือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจะเห็นว่าอยู่นอกพื้นที่ขออนุญาตมากถึง 18 จุด รวมพื้นที่ทำประโยชน์เกินพื้นที่อนุญาตกว่า 21 ไร่ นอกจากนี้ยังพบการทำผิดเงื่อนไขของการขออนุญาต เช่นการไถและตัดต้นไม้ การเปลี่ยนสภาพป่าเป็นถนนคอนกรีต และการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งถือเป็นการกระทำผิดข้อตกลงที่ให้ไว้กับกรมป่าไม้
แต่บอกว่าพื้นที่พอไปดูแล้วเนี่ยเป็นภูเขาสูง นะครับ แล้วก็ มีการตัดถนน อันนี้ก็ ถือว่าทำผิดเงื่อนไข เมื่อจังหวัดเนี่ยนะครับ ไม่อนุญาตให้มีการดำเนินการต่อเนี่ยก็ถือว่าจบนะครับ ทางเจ้าของก็คงจะต้องคนผู้ดำเนินการก็คงจะต้องออกจากพื้นที่ครับ แล้วก็ในส่วนของดำเนินคดีก็จะดำเนินคดีไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป
พื้นที่ดังกล่าวเป็นเพียงหนึ่งในหลายจุดที่พบการบุกรุกพื้นที่ป่า และการกระทำผิดเงื่อนไขในการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ บนพื้นที่ป่าไม้ไม่น้อยกว่า 500 ไร่ ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งส่วนใหญ่อยู่บนภูเขาสูง สามารถมองเห็นวิวทะเล ที่สำคัญคืออยู่เหนือพระราชวัง